สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการหยิบข่าวมาคุยค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธก่อนเที่ยงนะคะ 11 น.จนถึง 12 น.ที่เราจะหยิบยกประเด็นที่เป็นข่าวมาวิเคราะห์ร่วมกันนะคะวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจจากการเป็นข่าวอาจจะแผ่วไปแต่ว่ามันมีความน่าสนใจอยู่นั่นก็คือเรื่องกุสมบัติของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.นะคะที่มีอดีตสวจอมสอยอย่างคุณเรืองไกรเนี่ยได้ออกมาจี้บอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบแบบจริงจังนะปปช.จะต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่นะใครที่มีความร่ำรวยผิดปกติเนี่ยย้อนกลับไปขอข้อมูลกับกรมสรรพากรมาดูเลยว่ามีการเสียภาษีกันแบบชัดเจนแล้วก็เหมือนเปิดเผยกันหรือเปล่าถ้ามันไม่สอดคล้องกันปปช.จะต้องมีการดำเนินการข้าราชการบางคนโอ้โหรวยล้นฟ้ามหาศาลจนหลายคนนี่ถึงขั้นต้องอ้าปากค้างกันนะคะบางคนบอกเป็นสมบัติที่คุณปู่ให้มาบางคนบอกรวยเพราะว่าเมียรวยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเปรียบเทียบกับกรณีของนักการเมืองข้าราชการร่ำรวยมหาศาลแต่ไม่ค่อยมีการพูดวิพากษ์วิจารณ์กันขณะเดียวกันทางฝากฝั่งของการเมืองถูกจับตาเป็นพิเศษโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือปปช.นะคะเราจะมาตีแผ่เรื่องนี้กันนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นการจับตาเรื่องเศรษฐกิจค่ะที่2วันที่ผ่านมานะคะก็มีหลายฝ่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์หรือแม้แต่กลุ่มผู้เคลื่อนไหวก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกเพราะหวังนะคะหวังว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เศรษฐกิจในประเทศหมุนเวียนได้มากขึ้นเพราะการประกาศกฎอัยการศึกเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้าที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามันไม่ใช่ส่วนสำคัญต้องดูกันที่ว่าเราจะเอาคนในประเทศหรือจะเอาต่างประเทศนั่นหมายความว่ายังคงที่จะยืนยันการใช้กฎอัยการศึกอยู่ท้ายที่สุดแล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมา5ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมสร้างหรืออะไรมันจะช่วยได้หรือไม่แล้วก็พารัฐผ่านนาวาที่ถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรได้หรือไม่นะคะเราจะพูดคุยกับ3ท่านค่ะแขกรับเชิญประจำนะคะคุณบุญกลมดงบังสถานคุณสุภเกียรติธารณกุลและคุณศรีอินทปันตีนั่นเองสวัสดีทั้ง3 ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ
ก่อนอื่นก็คงจะต้องไว้อาลัยนะคะแก่การจากไปของพันเอกดร.อภิวรรณวิริยะชัยที่ได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะตามเวลาของฟิลิปปินส์ก็คือ 22:38 น.ซึ่งทางด้านของคนสนิทก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเกิดจากอาการปอดติดเชื้อแล้วก็เกิดภาวะไตวายท้ายที่สุดแล้วก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะประสานกับทางสหประชาชาติเพื่อที่จะนำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศไทยโดยก่อนที่พันเอกอภิวรรณได้ ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะได้สั่งกับญาติไว้ว่าให้นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางไผ่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดนะคะส่วนการดำเนินการที่หลายคนจับตาอยู่ว่าจะมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ3วันเพราะว่าจะต้องมีการติดต่อไปทาง UN เพราะในขณะที่เข้าฟิลิปปินส์เองพันเอกอภิวันไม่ได้เข้าตามระบบที่จะต้องเข้าเมืองนะคะก็ยังไงก็สามารถที่จะส่ง SMS เพื่อที่จะเป็นการร่วมไว้อาลัยแก่การจากไปของบุคคลทางการเมืองคนหนึ่งที่ร่วมต่อสู้ในการเรียกร้องประชาธิปไตยกันได้ตลอดทั้งรายการและทั้งวันนะคะมี3ท่านนี่ในส่วนของคุณสุภเกียรติขอถามเป็นความรู้นิดนึงหน่อยได้ไหมคะว่าทางถ้าในลักษณะการลี้ภัยหรืออะไรเนี่ยค่ะมันจะต้องมีขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรที่มากกว่าไหมคะที่จะขอนำร่างกลับมาประกอบพิธีกรรม
คือ เท่าที่เคยปรากฏเป็นข่าวที่แล้วแล้วนะไม่ใช่ว่าประเทศไทยหรือประเทศไหนก็จริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นอยู่ความเมตตาของคณะผู้บริหารประเทศในขณะนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเมินไปได้เลยแต่ถ้าคิดว่าเขาตายไปแล้วก็ควรจะจบสิ้นกันทีก็อนุญาตให้เข้ามาได้อย่างง่ายดายก็ได้
อื
แต่ถ้าจะตั้งแน่เนี่ยโอ้โหกฎเกณฑ์เยอะมากนะมีทั้งกฎหมายภายในประเทศนะกฎหมายคนเข้าเมืองรวมทั้งกฎหมายระหว่างประเทศอะไรยุ่งแย่พัวพันกันยุ่งกันใหญ่เลย
ม ค่ะ ค่ะก็หวังว่าจะได้รับการเมตตานะคะยังไงก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ว่าด้วยเรื่องของพันเอกอภิวันแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจ เปิดเผยแล้วค่ะรายชื่อสปช250 คนบางคนบอกไม่ผิดโผเท่าไหร่เลยบางคนก็บอกก็ก่อนที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้มันก็ใช่ทั้งนั้นแหละแต่ว่ากลุ่ม4 สวนี่มายังไงทำไมได้เยอะกว่าคนอื่นจังเลย
ก็อย่างที่เราพูดกันมาก่อนนะ
ค่ะ
ว่า แหมล็อกสเปคมั่งอะไรมั่งโอ้โหต้อง 7,000 คนล็อกเนี่ยคัดเลือกอย่างดีแล้ว
หัวบ้าง
เราก็ตอบแต่คำเดียวปะโถเอ้ย มันเรื่องง่ายๆก็มาจากที่ไหนเขามาจากคสช. สสช.ตั้งคณะรัฐมนตรีเขามีใครคนอื่นหรอ
ค่ะ
ก็พวกเขาอะ
ค่ะ
สนช.มีใครก็ทหารเกินครึ่งอะก็อยู่อย่างที่เห็นพอสปช.คุณจะเป็นล็อกสเปคอะไรมาดูพาดหัวในหนังสือพิมพ์วันนี้นะ
ค่ะ
ไทยรัฐพาดหัวเลย บอกว่าสปช.คลอดแล้ว250อรหันต์40สวกปปส.ข่าวสดพาดหัวนะสปช.อุแวะ
คลอด
40สวกปปส.ชื่อพรึบ
ค่ะ
คำชั้นลึกบอกว่าโปรดเกล้าแล้ว250สปช.อดีตข้าราชการบิ๊กทหารพรึบไอ้แค่พาดหัวนี่เราก็เลยรู้ว่า มันก็อีดอกเดียวกับสปช.
แต่รองนายกบอกหลากหลายนะคะ
สนช.
อย่างก่อนหน้านี้คุณบุญกรมเคยแสดงความเห็นบอกว่าคือดูจากหน้าของสปชเนี่ยต่างจากสนชอยู่สปชจะเหมือนมีทั้งภาพแล้วก็พวกเบาๆ แต่ดูเหมือนพาดหัวนี่จะไปพวกหนักๆเลย เห็นออกมา เห็นหน้าค่าตาออกมาแล้วเป็นยังไงคะผิดคาดไหมคะ
คืออย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ผิดคาดนะครับเพราะว่าเรา
ค่ะ
ก็คาดไว้แต่แรกอยู่แล้วว่าการแต่งตั้งไม่ว่าจะเป็นสนชหรือสปชก็ตามนะครับก็ ถึงแม้ว่าจะผ่านจะมีการรับสมัครมีผู้สมัครกันเยอะแยะเลยนะครับจากการให้สัมภาษณ์ท่าน ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าเนี่ยมีผู้สมัคร เข้ามาเป็นสมชทั้งหมดเกือบ 7,000 กว่ารายนะครับเราคัดเลือกมาเหลือ
ค่ะ
200 กว่าคนเนี่ยนะครับ พอมันได้มาอย่างนี้นะครับมันก็ผลออกมาอย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดคาดเพราะว่าอย่างที่พี่ศรีพูดถึงนะครับก็คือมีทั้งทหารและตำรวจแล้วก็40 สวนะครับแล้วก็กปปสนะครับกปสเนี่ยผมไม่อยากใช้ว่าปปสผมอยากใช้ว่านกหวีดมากกว่า
ค่ะ
นะว่า
ชัดดี
มันน่าจะสื่อได้ชัดเจนนะครับก็คือทั้ง40
ค่ะ
สวทั้งนกหวีดเนี่ยพรึบกันมากนะครับพรึบกันมากแล้วก็ทีนี้
ค่ะ
ผลที่จะคาดหวัง จากการที่ทาง คาดหวัง ที่การยึดอำนาจครั้งนี้เพราะการยึดอำนาจครั้งนี้ทางคสช.ก็พูดชัดเจนว่าเพื่อนำไปสู่การปองดอง
ค่ะ
เดินหน้าปฏิรูปแล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชนในปีหน้าหรือปี 2558 ใช่ไหมฮะแต่เมื่อเห็นรายชื่อเหล่านี้แล้วมันจะเกิดปองดองได้หรือนะครับเกิดความปองดองได้หรือคุณจตุรนต์ฉายแสงนะครับอดีตสวอดีตสสแล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
แกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่านะครับเมื่อพิจารณาจากที่มาและรายชื่อของผู้ที่มาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วจะเห็นว่าน่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะดูจะจำกัดอยู่ในแวดวงของผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในอดีตกับผู้ที่สนับสนุนหรือเรียกร้องให้มีการรัฐประหาร เสียเป็นส่วนใหญ่ การจัดปฏิรูปโดยคนเพียงส่วนหนึ่งในภาคหนึ่งของสังคมอาจจะกลายเป็นการสร้างปัญหาความขัดแย้งใหม่ขึ้น หรือซ้ำเติมปัญหาเดิมให้หนักยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
จึงจำเป็นต้องรีบเปิดโอกาสให้ ผู้คนที่หลากหลายสามารถเสนอความคิดเห็นและมีส่วนร่วมให้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับอันนี้ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
ผมว่านักวิชาการในปีของหรือในฝ่ายประชาธิปไตยเองนะครับเขาก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับเพราะว่านี่แหละมันจะเกิดความเสียของเกิดการเสียของอย่างที่
อืม
ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดถึงอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าคือแทนที่จะเกิดให้เกิดการปองดองเกิดความสมานฉันท์นะครับมันยิ่งจะเกิดความขัดแย้งและนำไปสู่การเสียของก็คือไม่เป็นไปตามที่ทางคสช.ต้องการนะครับ
อืม อืม ค่ะ ถ้ามีคนที่ตั้งประเด็นคำถามที่บอกว่าก็ พูดตรงๆคือก็ช่วยไม่ได้อะก็เพื่อไทยประกาศตั้งแต่แรกแล้วว่าจะไม่ส่งสมาชิกเข้าร่วมเป็นสมาชิกสปช.เพราะอย่างน้อยๆถ้าสมมุติว่ามีรายชื่อได้เข้าไปเหมือนคุณอลงกรณ์การที่จะมีตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยมันจะเป็นเสียงหนึ่งที่จะนำพาสู่การปฏิรูปได้ไหมคะ
ผมถามก่อน
เอามีอยู่คนหนึ่งนะมีอยู่คนหนึ่งนะที่เข้าไปเป็นสปช.ครั้งนี้ของจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
พลเอกยุทธศักดิ์สถิประภา
อ๋อ แล้วมีทนายนายกคุณบัญชาปรมีธนาภรณ์
อ๋อรู้สึกจะไม่ใช่นะรู้สึกจะไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะอ๋อ
มันคนละเรื่องเลยเข้าใจผิดกัน
อื
นะนั่นทนายความคุณพัชรวาทวงสุวรรณ
ม นี่ไงจะได้เข้าใจตรงกันนะ
ทีนี้เราถามก่อนว่าที่คุณตั้งมาเนี่ย ใครคนเลือกอ่ะ
คสช.ค่ะ
ก็คุณพลเอกประยุทธ์ท่านเลือกเอาว่างั้นดีกว่านะ
ค่ะ
ไม่เห็นต้องตอบคำถามเลยว่าท่านต้องการอะไรนะวันนี้ท่านทำจะเอาใครมา เราจะพูดว่าโอ้นี่มีความหลากหลายคัดเลือกเกือบตาย ดูมันก็มีอะไรมันไม่มี
ค่ะ
เราต้องมองอย่างเดียวว่าสปช.เขามีหน้าที่อะไร ถ้าตามโรดแมพของพลเอกประยุทธ์นะก็มีหนึ่งต้องปฏิรูป11ด้าน
ค่ะ
นะคุณจะเป็นรูปอะไรของคุณและไม่รู้นะ
อ่า
อันที่สองต้องร่างรัฐธรรมนูญ หัวใจของทั้งหมดของการปกครองประเทศคือรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
ที่ถ้าคุณเอาคน เราต้องดูซิว่าอีก20วันจากนี้ไปเนี่ยที่เขาจะตั้ง กรรมาธิการ
กรรมาธิการยกร่าง
36คนเนี่ย
ค่ะ
ใคร เป็นประธานนะอย่างคราวที่แล้วเนี่ย คุณประสงค์สุนทรีเป็นประธานคุณประสงค์ทำงานอยู่ใคร
ค่ะ
คุณประสงค์ก็ทำงานอยู่คุณเปรม
ค่ะ
นะอันนี้พูดตรงไปตรงมาเลย
อ่า
มาคราวนี้ถ้าเกิดเป็นชื่อคุณบวรศักดิ์คุณบวรศักดิ์อยู่ใคร มันก็ต้องตามทั้งนี้
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่า แล้วเราจะตั้งความสงสัยนะคนบุญกรมนะแต่ถ้าพอร่างรัฐธรรมนูญออกมาแล้วเนี่ย มันดีกับรัฐธรรมนูญปี50ปี40หรือมันแย่กว่าเรามาดูตรงนี้แล้วนั่นแหละคือคำตอบว่า เราจะพูดอะไรเนี่ยนี่แหละประเทศไทย
<laughs> จะได้แบบตรงๆคุณสุภเกียรติแล้วเห็นหน้าค่าตาแล้ว ถามแบบซื่อๆเลยนะคาดหวังกับการปฏิรูปภายใต้สมาชิก250คนนี้ยังไงบ้าง
เพราะปฏิรูปแน่ๆเลยครับ
ค่ะ
เพราะผมดูรายชื่อเหล่านี้นะฮะ ผมมองทะลุกำแพงหลังสภานิติบัญญัติแห่งชาติไปเลย ผมรู้สึกว่า ในระยะเวลาเราปีหรือปีกว่านิดๆเนี่ย ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในสภา และท่านทั้งหลายที่ไม่ได้รับเลือกและกำลังเสียอกเสียใจเนี่ย จะเกิดการรวมตัวกันขึ้นเป็นพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา
รวมพลคนอกหัก
ครับด้วยฮะก็เป็นแนวร่วมทั้งหลายรวมทั้งแกนนำ
ค่ะ
ระดับผู้มีความรู้ความสามารถหลายๆด้านที่นั่งอยู่ในสภาเนี่ย ผมคาดว่านะว่าจะต้องเกิดการไปจดทะเบียนก่อตั้งเป็นพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา
นี่คุณมองข้ามช็อตเรื่องปู่ชัยกับคุณอลงกรณ์
ก็ผมก็เลยจะพูดกันเพราะว่าผมเห็นหน้าปู่ชัยกับคุณอลงกรณ์เนี่ยนะเขาต้อง
ค่ะ
หวังเอาฝีมือของผู้